ตอนนี้นะคะก็ประมาณหกโมงสิบห้านาทีแล้ว ก็เมื่อคืนก็นอนไม่หลับอีกแล้วทุกคนปูมีอาการแน่นหน้าอกนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะมาจากเตาแก๊สที่ปูมีจากวันก่อนหรือเปล่าแต่คือตีสามก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้นอนอีกเลยเหมือนเดิม ตื่นตีสามมาสามคืนแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปที่บ้านเหมือนเดิมจะมีพระนะคะ ลงมาที่โรงเรียนเนาะแล้วก็เราก็จะไปทำบุญตักบาตรกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเข้าตลาดก่อนไปซื้ออาหารเพื่อจะมาใส่ใส่บาตรนะคะ มีพระสิบเอ็ดรูปมาเช้านี้นะคะ นี่ก็คือเดวิดน้องเราทั้งคู่ก็ใส่เสื้อขาวนะคะวันนี้เนาะ กับข้าวตะกี้นะคะ ที่ซื้อไปใส่บาตรมีพระสิบเอ็ดรูปนะปุ๊กก็ซื้อลาบปลาดุกไปนะคะเขาทำเป็นถุงๆแบบนี้เป็นเซตไว้นะคะ ก็หกถุงนะ แปดสิบบาทนะคะ แล้วก็มีไก่ย่างอีกประมาณหกไม้เนาะเพราะไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะ แล้วก็จะมีมีนมด้วยนะคะทุกคน Is it too early?
Hmm?
Too early?
Yeah, I kind of hungover too.
Uh,
That I'm okay not eating.
no, you don't want that?
No?
<laughs> Yeah.
Mm. My favorite. I know. Joe? Is it Joe?
Mm-hmm. Ah, gel, yeah, look like it.
Oh, just some cabbage heads.
Yeah.
Oh my god, it's going fast now.
<laughs> This galangal.
What's this? Galangal? Oh yeah.
Yeah. <laughs> How many there? Mm.
I'm okay with.
Yeah. You don't want it?
Oh, just not into. That's my stomach's not good today.
That you might like that one. The muffin.
Muffins. Do they know Frank was gonna be here?
Yeah, probably.
Thank you.
<laughs> Mm.
Banana?
Banana, yeah. Oh, there's another one. Mm.
เนสัจยานังนันทิวัฒโน คะเร อภิเส เกสาปพุทธานังตังสุขโนสุเยทัง พมจาริสุปราจินังกา
นี่ก็คืออาหารนะคะ อาหารเนาะ วันนี้ไม่ได้จัดที่วัดนะคะ เพราะว่าเป็นงานโรงเรียนก็เลยมาจัดที่โรงเรียนนะพวกนี้ก็จะเป็นของคาวนะคะ จะมี ข้าวแบบนี้แล้วก็จะมีขนมผักลวกอะไรต่างๆนะคะ ทุกคนเนี่ย
Where?
อันนี้ก็คือกับข้าวของเรานะคะ เดวิดก็ถือเป็นถาดไปนะ อาจจะมีตามมาทีหลังเดี๋ยวแม่กับนาก็จะตามมาทานด้วยนะคะเราก็จะไปนั่งโต๊ะตรงนี้นะ เดี๋ยวจะไปหาที่นั่งนะคะ
I'm gross.
ใช่ไหม Yeah. I gotta go grab more sweet.
Huh?
Yeah, I gotta go grab more.
I'll sit here, but I'm just gonna wait my
Mm. Is it good?
Mm-hmm.
Is this fuck?
Yeah.
Yeah, the blue fuck. Yeah.
It's good fuck.
Is it?
Mm-hmm.
Mm.
เดี๋ยวไปเกี่ยวแล้วโอ้คายใส่พี่เมื่อกี้คือ
Mm. My dad like galangal.
I see that.
Yeah.
He took extra.
Yeah. เดวิดลองกินแล้วมื้อนั้นนะบ่มักเพิ่นว่ากินเบิดหัวเหรอเออ มันหืน
ให้เราก็เจียวมันมากินมา
น้ำเอาไว้กินนะโอ้นะ <laughs> เปียกเบิร์ด เล่นเสร็จแล้วก็ไปนอนเถอะ วันนี้ก็จะอยู่บ้านชิวๆนะคะ เน้นพักผ่อน อันนี้ก็จะเป็น วิดีโอพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ น้องสาวคนกลาง เปเป้ หันหน้ามาดู เลย น้องสาวคนเล็ก ขยะนะเปเป้เก็บด้วยดิ ไม่ไต่แล้วนะเปเป้ นี่พ่อที่จักตำมะหงอยู่เพราะว่าพ่อไม่มีอะไรกิน <laughs> แล้วก็พี่พ่อเบิ้งหมานั่นน่ะนะ คนนั้นนะ หนึ่งในครอบครัวเหมือนกันอิงออนอุงอิง แล้วก็แมวอีกสี่ห้าตัวนะคะ อ๋อ
พ่อตำมา
พอแล้วบ่ทำไมเฮ้ยเค็มแล้วเด้อ แม่คืออะไรนี่
ไม่รู้สิของลูกนั่นแหละ
ของลูกเหรอ
เออ
อืม <laughs> จะไปใจก่ะ เก็บพริก
ไปสวน
เก็บพริก
จะไปเก็บพริก
ไปคนเดียวบ่
ไปคิดถึง
ฟักทอง
ผักชีเงะ
โอ้
เพราะว่ากลัวมันตาย
น้ำสาดไปหมดแล้วหรือเปล่า ไปเบิ่งไปเบิ่งมัน ตอนนี้นะคะ ก็นั่งชิวๆที่บ้านเนาะครบสามพี่น้องนะคะเปเป้ PuNa แล้วก็เปียโนแล้วก็จะมี พ่อกับแม่ตรงนั้นแม่กำลังจะไปเก็บฟักทองที่พายุเข้าวันก่อนเนาะแล้วก็ไปเก็บพริกด้วยนะคะพริกอยู่ที่สวนนะ แล้วก็พ่อก็กำลังตำส้มตำนะคะ แม่ก็น่าจะกลับมาทันพ่อตำส้มตำพอดีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เรียกกูเป็นควาย
ไม่มึงเป็นควายค่ะ เมื่อกี้มึงเป็นควายเปีย เอามุกเก่าๆมาเล่นนะ
มาค่ะไปเปลี่ยนตัวมาปลาอะไรปากเล็กที่สุด
ปลาปากจู ปลาบู
ปลาบูบะ
ปลาปลาอะไร
ได้เลยอ่ะ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด ปลาอะไรใหญ่ที่สุดเปีย
ปองเปิดกว้าง
ปลาวานถูกต้อง อะไรใหญ่กว่าปลาวาน
พ่อชุบเป็นทอด
อะไรใหญ่กว่าปลาวานชุบแป้งทอด
รถไอกระทะทอดปลาวาน
อะไรใหญ่กว่ากระทะ ทอดปลาวาน
รถคนกระทะทอดปลาวาน
อะไรใหญ่กว่ารถขนกระทะทอดปลาวาน
ลานจอดรถกระทะคนทอดปลาวาน
ถูกต้อง
มาจะเป็น
อะไรเอ่ย ข้างล่างเหนื่อยข้างบนมันไปเปตอบดู
ไม่ใช่ข้างบนข้างบนเหนื่อยข้างล่างมัน
มันคนละคำถาม
บอก
อันเนี้ยข้างล่างเหนื่อยข้างบนมัน
เป็ดตอบ
ตอบด้วยเปเปคนแบกมัน
ไหนอะไรข้างล่างมันข้างบนเหนื่อยเลย
แล้ว
มันเป็นคน
พีทคนขุดมัน
ข้าว
มา
นุ่ม
เอาเหรอ
ว่าตอนนี้ก็พิเศษหน่อยมีกลิ่น
มีเด็กอยู่คนนึงเล่นบาสอยู่เล่นจนค่ำแม่ก็มารับทำไมเด็กคนนั้นจึงโยนลูกบาสใส่หน้าแม่
เปเป้ดูปากเรานะ พ่อแม่เป็นห่วง
เป็นจะใส่ได้กูได้กูคุณโซกหมอนโซก
ตัวอะไรเอ่ยอยู่บนไอติม
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้นะ
อุ้ยมันดีใจ
คางคก
ว่าถ้าเขาขึ้นวอ
เออ
เนี่ยกูก็ได้คือเก่า
โอ้ บ่ได้ไงคำตอบก็ถูกก็ให้เงินก็ให้ร้อย
เปีย ดูส้มตำพ่อสิ ส้มตำในอุดมคติมาก
อืมเหรอ
นี่นะติ
เสียใจได้เป๋
นั่นไอ้พ่อเสียใจแล้วทำให้พ่อแม่เสียใจมึงบาปนะ
ใช่ผมแบบไม่ถึงไปเป็นจะตีใจที่บน
เอาบอก
โอ๊ย
เพื่อนเราเสียใจบอกเปียมันน่ากินมากเลยนะมาดูสิ
โอ๊ยเนี่ย
ปูกินผักคามาไหนพอแล้วปูอันเรอเดวิดก็ว่ากินยังไงพันว่า มันเหม็น
สมุนเขาทุกอย่างแหละ
อืม
ไหนวะ
ไม่ถามอีกสิ
แซ่บนะ
เอ้า
อืม
เอาถามหล่ะเบเบ้
เปีย
แป๊บนึงไม่มีคำตอบ
ไม่เอา
เปียแซ่บ
อีไรจะ ว่าเฉลยแล้วนะทำนั้นมาปุ๊บ
บอย ทำไมอีก
ทำหลังเอาใช่ประมาณแล้ว
แป๊บนึงอ่านไป
เอาใช่ปลากินเหรอ
ไปถามอีก
นกพิราบยิงเอ้ยบ่แม่น
โอ้คำถามแก
นายพรานยิงนกพิราบที่บิน
เอาหัวแม่
เดี๋ยวจะพาไปดูต้นทุเรียนนะคะของเดวิดเนาะ นี่ค่ะ พวกนี้เป็นต้นทุเรียนนะคะก็จะมีหลายสายพันธุ์นะเดวิดสั่งมาให้แม่ปูปลูกนะคะตอนแรกแม่บอกว่าจะเอาสี่ต้นนะแต่ว่าเดวิดสั่งมาให้สิบห้าต้นเผื่อนะคะเผื่อไปแจกคนนั้นคนนี้ด้วยนะ แต่แม่ยังไม่เตรียมที่ดินปลูกนะคะก็เลยมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนปริศนานะ
อืม
อ่ะปูหน้านี่เลยจ้ะ
มึงเขาฆาตกรรม
อืม
ปูปริศนาประมาณนี้ ก็จังเลย
อ๋อปริศนาวงศ์สิริอันนี้
ค่ะก็เลยตั้งชื่อบัวปริศนา
อืม
อืม
อย่าดื้ออย่าดื้อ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 
ตอนนี้นะคะก็มาเก็บเห็ดนะเห็ดขอนเพราะว่าฝนตกวันก่อนใช่ไหม
ขอนขาว
ได้ประมาณสองวันสามวันละ
นี่เงามะขาม
นะคะ มันเกิดพอดีเลยเมื่อสับปนใหญ่ป่านนี้ได้เนาะ แม่น ถ้าเก็บบังเอิญกับเถาพอดีได้นี่อืม
ไปไหนลูกเอาไม่ได้กินข้าวเที่ยงก็ทน
ตามคุณแม่ไปเหี่ยว
มีแปด
<laughs> เพิ่นปวดเหี่ยว โอ้ยสิเถาแล้วป้าเถาแล้วนี่นะ
ว้า เข้ามาแล้วขนาดเพลแป๊บ
เถาแล้วมันถึกแดดนิดนึงเอ้ย
ขามันน่ะ
อืม
มันสิชุกหมอความนะ
งอกแล้ว ชุ่มใหญ่ อุ้ย
แต่ตัดง่ายเนาะ
ให้ยังกินนี่
เอง
แกงเหรอ
แต่ผักขะกินนะ
โอเค
ไม่รู้จะกินโอ้
แกงใส่หมา
ยมันจะช่วยแม่
แกงใส่หมาน้อย
เนาะสูว้ายกัดหอนเฮ็ดแบบนี้ไปไหมไปเลยไป
<laughs>
ยายายา
คิดดื้อแห้ง
อย่าช่วยอย่าขังอ่อน
ซอยคักแม่กัดหอนมีดระวังด้วยแม่
เอ้า เบิ่งนี่
อย่าไปกินเห็ดติลา
ตัวอ่อนนี่เนาะควงอี
อิงออนหยุดเดี๋ยวนี้อิงออน
ดื้อดื้อ
คือดื้อแท้ นะจะมางับขากันอีกแล้ว นั่นตัว ตอนนี้เดวิดยูมุกเพิ่นบอกว่าอยากกินยังเพิ่นว่า
อืม
ขับไปมุกผู้เดียว
กินอะไรก็ได้มันก็อิ่มคือเก่าหั่นล่ะ
ใช่ นางก็จะซื้ออะไรมาก็ได้แหละเดาเอาเด้อว่าสิได้ยังมา
เราไม่รู้
เดวิดกลับมาแล้วนะคะอุ้ยเพลงดังด้วยนะ กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งนะ ไปคนเดียว Oh what you got? Oh my god มาแล้วของ
I don't know. I just see them drinking pop
Okay,
when you have dinner.
so what you got?
I don't know. I just pointed at stuff.
Okay. ไปสั่งของเขาก็ไม่รู้จะสั่งอะไรนะคะ ก็เอามือชี้เอา อุ้งอิง
Oh, my lights are on. I don't know. Oh,
Oh my god, what you got? Got pizza?
wow, that was much stuff.
Oh my god.
Huh.
There's a lot of things. Let's see what you got.
Well, I know, but it was also cheap, so
Really?
yeah.
Okay.
Like
หมดนี่ไม่ถึงพันนางบอกถูกมากนะคะ ไม่รู้ซื้ออะไรมา มั่วไปหมดเลย คุยกับแม่ค้าก็ไม่ใช่รู้เรื่องนะ
I don't know if your parents will eat any because it's not really Isan. It's like Thai.
I don't know. I don't know.
But I got uh Hoi Todd.
โอเค ได้หอยทอดมาด้วย ให้ปูพิมพ์คำว่าห่อกลับบ้านไปให้เพราะว่าจะได้
But nothing was in English.
โอเค
Not not a single thing.
ให้ปูพิมพ์คำว่าห่อกลับบ้านไปให้นะคะ เพราะว่าจะได้บอกแม่ค้าว่าเออห่อกลับบ้านอะไรเงี้ย เดี๋ยวให้ดูรีวิวทีละอย่างนะคะ อันนี้อะไรนี่ ไม่ใช่ซุปนะ อะไรก็ไม่รู้อะเปียมาดูซิว่าเดวิดได้อะไรบ้างเปเป้อันนี้มันหอยทอด no this is หอยทอด ได้หอยส้มตำมา <laughs> ได้ส้มตำมาด้วย อันนี้เหมือนกับหมูทอดกับข้าว หมูทอดกับข้าวสวยแล้วก็มีน้ำจิ้ม ทุกอย่างมีน้ำจิ้ม ทุกอย่างมีน้ำจิ้มเป็นของตัวเอง ไม่เอาพิซซ่าได้เปเป้เด้อ
เออน้องมากินเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดกับข้าวเหนียวมั้ง แล้วก็จะมีหมูทอดกับข้าวเหนียวนะคะ มีอีกเหรอ
And then those are some kind of
อันนี้ฟักทอง แกง แกงเผ็ดฟักทองอ๋ออันนี้ยังบัดนี้ ก๋วยเตี๋ยวเต้
I don't know what that is.
โน่หรอ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่จะมีไข่พร้อมนี่โอ้ซื้อมากกระดอกกระเดียกินลิ้นจะคนเนี่ย มาหุ้งกับซื้อมายังวะ
What?
ซื้อตำบักหุ่ง วันนี้ก็จะเป็นพิซซ่านะคะ ซื้อมาสองกล่องหมดนี่ไม่ถึงพัน เดวิดบอก
Why is he laughing at me?
He was like, "We just ate the price out, that's why."
Oh.
พิซซ่า
เหรออืม
อืมชิมเบิ้งชิมเบิ้งอืมใช่ปะ
อืมโอเค
โอเคปะพอกินอยู่เนาะ
She said, okay.
She said, "Yeah, it was okay."
<laughs>
<laughs> เป็นส้มตำอร่อยไหมเอ้าอร่อยเฉย
อ๋อ อันนี้สับปะรด
สื่อเป็นอีกเด้
เอา
อุ้ยออนได้เบิ้งเอาตัวนั้น โอเค
โอ้โหไปได้กินไงแล้ววะ
No <laughs>
เห็นแต่น้ำหัวจะงอนเมื่อไหร่
วางอยู่เลยค่ะ
ในตัวกระป๋อมน่ะไปหา
อืม
Would they've had pizza before?
ไปสิ ตัวโอ้
I think I don't know, probably not.
แอม
ส่วนนี้เป็นเมนูของแม่นะคะ เป็นเห็ดขอนขาวกับหน่อไม้นะ
จับให้มันเลย